อะไรอะอะไรอะ อะไร
คุณตันบอกว่าจะไปปล่อยแถวตำรวจ โอ้โห นี่
ผมไม่ได้ปล่อยแถวผมไม่ได้เป็นตำรวจผมมาให้กำลังใจ
ไม่แล้วเรามาเกี่ยวอะไรกับเขาอาจารย์
เราไม่รู้เหมือนกันเดินตามคุณตันมา
ดูมาอีกหน่อยเขาดาวก็ต้องมีคนมาคุมมาดูแลความปลอดภัยอะไรเงี้ย
มาดูกันนะคะว่านักธุรกิจหมื่นหมื่นแสนแสนล้านทำอะไรนะคะ
ปล่อยแล้วผมมาไม่ทันนะขอโทษครับไม่เป็นไรครับเออเสียใจด้วยครับ
เราก็เดินไปเรื่อยๆกับคุณตัน อ่าวันนี้คุณตันก็มามาถ่ายให้ทุกคนสบายใจว่าแบบเฮ้ยมีทีมงานมีตำรวจมีหน่วยงานที่แบบรักษาความปลอดภัยในงานเขาดาวนะคะโหวันนี้หน่วยงานมาเต็มนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ขึ้นตัน
เอ้ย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  เอ้ยคุณ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ตัน
สวัสดีครับ
โอ้โหแกดูดิ คุณตันอ่ะเป็นสปอนเซอร์แล้วติดทุกอย่างที่ติดได้อ่ะเห็นปะเห็นปะ คุณตันถามเมื่อกี้ปล่อยแถวตำรวจทำไมทำไมต้องทำทุกปีคุณตันทำเพื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อผมผมไม่ได้ปล่อยแถวผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าตำรวจให้ความสำคัญกับสี่แยกริมคำหรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าซีเมย่านะครับหรือว่าถนนนิมมานนะครับตอนเที่ยงคืนนี้นะเต็มไปด้วยคนรวมทั้งถนนด้วยเพราะฉะนั้นตำรวจก็มาปล่อยแถวเพื่อให้ตำรวจมาเดิน
อืม ดูแล
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นใจ
อื
นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีปีใหม่ปีใหม่มีสิ่งใหม่ๆรอเราอยู่เสมอครับขอโชคดีปีใหม่ทุกคนสวัสดีครับ Happy New
ม แล้วก็กินตันซันสูกับซันสูนะคะ
อ้าวนี่ไม่ได้ตั้งใจนะยืนตรงนี้บังเอิญมาเห็นข้าวพอดีฮะแต่ว่าสินค้าขายดีจริงๆครับอ่าสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ ขอบคุณค่ะคุณตัน